สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ ยี่สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องคะอันนี้บ่แม่นแฟชั่นใหม่แต่อย่างใดพี่น้องแอดฮ้องก็ไปจ่ายค่าโทรศัพท์มาแอดลงจากมอเตอร์ไซค์ปุ๊บแอดแลนเข้าห้องปั๊บ ผมก็บ่ได้มัดพี่น้องเอาแบบ ความเป็นจริงจังซี่ล่ะบ่มีการฉีดตัวหลอกลวงผู้ใดดอกพี่น้องคะเป็นแบบนี้นะคะบ่ทันได้มัดเลยย้อนว่าฟ้าวที่สิโทรหาปู่ป่าช้าและเอาแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องก็โทรแบบกระนำซัมเมอร์เซลมาหาแอดเลยนะคะเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กปานเขาตกแตกปานครัวเขาตกแตกพี่น้องคะเอาก็รู้อยู่ว่าเพิ่นเพิ่นก็อยากได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันนะคะพี่น้องคะมื้อนี้แอดก็พยายามอ่าลงให้ท่าน เวลาความต้องการของพ่อแม่พี่น้องนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้แนวทางของปู่ป่าช้านะคะก็มีมาครบเลยนะคะมีแนวทางของคนขับรถของปู่ป่าช้าแล้วก็แนวทางของคู่แข่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางตำลาวแรกนี่นะคะของปู่ป่าช้าค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน เอาเลยค่ะ
เออขอเจริญพรเบิ่งแล้วรวยเด้อ
ค่ะ
ปู่ป่าช้าก็บ่มีหยังมันได้เวลาที่ปู่ป่าช้า เอ่อสิได้นิมิต <coughs> แล้วก็คนขับรถ มันก็มาบอกตัวเดียวโคโลมันไปออลอดแล้ว
ไปใช้แล้วครับเพื่อ
ฉะนั้น จักไปใส่ผู้ไปหาซื้อหวยดอกมันหาไปเรียกเล่าก่อนมัน
ค่ะ
เลยว่าเท้าเอ้ยซื้อตัวไหนล่ะคำคูณใหญ่ซื้อตัวใด มันบอกว่าอ่ามันซื้อตัวบ่ยากดอกมันว่าจังซี่อืมบ่ยากนำผู้ใดดอกว่านะแต่ว่าหลวงปู่ก็เลยว่าเออบอกได้เป็นหยังสิได้บอก
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นออกอากาศนะ มันก็เลยว่าโอ้ยหลวงปู่ซั่นนะ เอ่อมันย่านเพิ่นเสียเงินนำพะนะ
อืมค่ะ
แต่ว่าพี่น้องก็เตรียมปากกาไว้เด้อมันก็บอกอยู่ดอกนะ มันบอกอยู่บอกบอกไอ้ลาวพัฒนาอยู่
ค่ะ
มันสิถือบ่ถืออีกเรื่องนึงเด้อ
ค่ะ
นะ มันบอกว่า หนึ่ง ห้าศูนย์เท่านั้น
ค่ะบัว
มันหนึ่งห้าศูนย์ถ้าเล่นเอาหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า แล้วก็หนึ่งห้าห้าหนึ่งแหละนะแต่ว่าหลวงปู่กับหลวงปู่ก็โทรไปหาครูแข่งมันครูแข่งมันอยู่เอ่อกับบ้านกำแพงเพชรน่ะนะ
ค่ะ
เอ่อครูแข่งเขาก็บอกตรงๆบอกว่าบ่ย่านดอก ผมก็ได้แปด หกสามมันว่า
ค่ะ
เอ่อเอ่อคนขับรถได้ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หาอย่างนี่นะ
จ้า
แต่ว่าครูแข่งเขาได้ หกแปดสาม สามแปดหกเท่านั้นละ
อืมค่ะ
บ่มีผู้ใดเจ้าของหลวงปู่นี่ก็เลยบ่กล้าบอกมันสิหลายโตโพดโยมเด้อ
จ้าจ้าบัว
มันสิหลายโตโพดแต่ว่าเอาเอาของคนขับรถไปก่อนแล้วก็เอาของไอ้คู่แข่งเขาไปก่อนจักไผเป็นไผได้อบัดนี้มันเข้าไปพุ่นน่ะไปในในเมืองแล้วไปซื้อเลข
<laughs> ค่ะ
อ่าไปซื้อเลขในเมืองแล้วพะนะเอารถไก่เพิ่นไปแล้วนะ
ค่ะ
ตามนั้นเนาะ
จ้าปู
ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนฟังไว้เด้อตามที่บอกมาเนาะ นะ
ค่ะ
ขอเจริญพ
ขอบคุณปูค่ะกราบนมัสการนะคะปูสาธุค่ะ
ร
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่ป่าช้านะคะ พี่น้องคะแนวทางตำลาว แนวทางของคนขับรถแล้วก็คู่แข่งนะคะ พี่น้องคะคนขับรถเพิ่นได้มาคู่เดียวคู่แข่งก็ได้มาคู่เดียว พี่น้องคะให้กลับไปกลับมาในนี่ของคนขับรถหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้านะคะคู่แข่งหกแปดสามกับสามแปดหกนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้เอ่อเบิ่งทรงผมดิฉันมาเอ่อแอดเพิ่งสิลงจากมอเตอร์ไซค์เนาะแอดไปจ่ายค่าโทรศัพท์พี่น้องคะมื้อนี้โทรศัพท์แอด เกณฑ์มื้อสุดท้ายก็คือวันที่ยี่สิบหกของทุกเดือนพี่น้องแอดก็เลยออกไปจ่ายค่าโทรศัพท์ของก็สิเข้ามาเข้ามาปุ๊บแอดก็โทรหาปู่ป่าช้าเลยนะคะเพื่อว่าสินำแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อ่ากสิมีอ่าแนวทางเอ้ย เอฟ ซี บางท่านเนาะค่ะเนาะโทรเข้ามาหาแอดนะคะพี่น้องแอดบอกอีกเทื่อนึงเด้อช่วงเวลาหกโมงถึงทุ่มนึงเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเป็นไปได้บ่ต้องโทรเข้ามาหาแอดนะคะบ่ต้องโทรเข้ามาหาแอดค่ะเพราะว่าแอดติดช่วงนี้แอดติดตามแนวทางของปู่ป่าช้าอ่าถ้าโทรมาเนี่ย แอดสิโหลดคลิปยากนะคะสิบ่ได้โหลดคลิปพ่อแม่พี่น้องคือคลิปนี้แอดอยาก อ่าให้พ่อแม่พี่น้อง ทั่วโลกเห็นเลยนะคะบ่แม่นว่าเฉพาะคนบางคนคนหนึ่งสองคนเห็นนะคะอยากให้ เอฟ ซี ที่เพิ่นถาทั่วโลกนี่เห็นไปพร้อมๆกันถ้ามี เอฟ ซี ที่โทรเข้ามาหาแอดช่วงเวลานี้ถ้าแอดไปคืนรับโทรศัพท์อยู่นะคะมันสิโหลดคลิปซ่าแทนที่เฮาสิได้ซื้อเร็วมันสิเป็นซ่านะคะพ่อแม่พี่น้องคะแอดก็ขอโทษขออภัยนะคะที่พ่อแม่พี่น้องโทรเข้ามาแอดก็ได้ตัดสายถิ่มนะคะมีหลายสายมากๆเลยนะคะแอดก็ขอช่วงเวลานี้เท่านั้นนะคะหกโมงถึงทุ่มหนึ่งพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องโทรเข้ามาหาแอดเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องโทรเข้ามาหาแอดนะคะถ้าเบิ่งอยู่หน้าจอโทรศัพท์เลยเพราะว่าแอดว่าสิตามหาแอดก็ต้องตามนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอ่ามันก็ซื้อท่านอยู่ดอกเพราะว่าเขาหมด หมดเขตซื้อนี่คือสองทุ่มนะคะพ่อแม่พี่น้องคะใจเย็นๆกันนิดนึงเบิ่งแล้วรวยพยายามที่สุดแล้วนะคะอาจสิตามให้ทุกแนวทางที่พ่อแม่พี่น้องขอเข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้องคะอาจสิมีบางคำที่แอดบอกบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อพี่น้องคะขอโทษขออภัยนะคะอ่าแอดรถล่มแอดรถล่มแอดก็เลยขี่รถแอดก็เป็นไซๆเนาะแอดก็ขี่บ่เร็ว นะคะ เอาละ <laughs> ก็ขอโทษขออภัยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่ป่าช้านะคะ คนขับรถแล้วก็คู่แข่งพี่น้องคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดจังใดเฮาก็เล่นอย่างมีสติเด้อพี่น้องเด้อเล่นอย่างมีสติบ่มีผู้ใดรู้ว่าตัวเลขสิมาตัวใดสิออกตัวใดนะคะ ที่เพิ่นให้ไว้ก็คือการคาดคะเนซื่อๆการอันนี้แอดก็สิเว้าตามความจริงนะคะ เป็นการคาดคะเน ซื่อๆนะคะก็ ทุกคน บ่รู้ว่าสิออกตัวใดบ่มีผู้ใดไปหมุนบ่ได้ไปหมุนอ่าลูกปิงปองที่เพิ่นออกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเล่นอย่างมีสติอ่าเฮาเฮา อ่าอยากลงทุน เวลาออกมาแล้วเฮาก็ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าปู่เพิ่นก็บ่รู้คนขับรถเราก็บ่รู้ว่าสิออกตัวใดคู่แข่งเพิ่นก็บ่รู้ทุกคนบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิมาตัวใดอันนี้แอดเว้าตามความเป็นจริงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเฮาสมัครใจที่สิเล่นแล้ว เวลาออกมากอะอย่าว่ากันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอาจสิมีบางคำคำเว้าคำจาที่บางเที่ยแอดอาจสิบ่บ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนที่อ่าเข้ามารับชมรับฟังนะคะแอดก็เป็นคนแบบนี้ล่ะพี่น้องแอดเป็นคนเว้าตรงๆนะคะ เป็นคนเว้าตรงๆอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้จากคนขับรถนะคะหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้านะคะ คู่แข่งหกแปดสามแล้วก็สามแปดหกใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่ป่าช้าค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเอาทั้งเบิดทั้งมวลนะคะก็มีเพียงส่ำนี้ค่ะสำหรับแนวทางของปู่ป่าช้าค่ะ พี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ